ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา รอบการประเมินครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นางสาวพริ้มเพรา อะทะไชย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวง ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการบริหารงานด้วยกระบวนการทีมโมเดล การจัดทำและการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม และนำผลการประเมินมาปรับปรุงในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้น มีหลักฐานการกำหนดรูปแบบกระบวนการการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ การสอน โดยใช้ DLTV กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning จัดทำสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับเนื้อหา และจัดแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาระบบการนิเทศภายใน โดยจัดทำคู่มือนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ตามแนวทางกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้นิเทศภายใน และจัดทำแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ขับเคลื่อนโรงเรียนด้วยกระบวนการทีมโมเดล ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และโรงเรียนแห่งคุณภาพ 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการบริหารจัดการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ งานบริหารงานบุคลากร งานบริหารทั่วไป มีการจัดทำคู่มือมาตรฐานภาระงานทั้ง 4 ด้าน มีการมอบหมายงานให้บุคลากรตามภารกิจ จัดทำแผนปฏิบัติประจำปี และนำแผนไปปฏิบัติจริง มีกระบวนการควบคุมตรวจสอบภายในเป็นปัจจุบัน ประเมินผลและนำผลไปปรับปรุง การบริหารกิจการผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยภายในโรงเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมวิชาการ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มีการแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ทุนการศึกษา และแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ที่มีความต้องการความช่วยเหลือในด้านการเรียน สุขภาพ จัดกิจกรรมที่หลากหลายให้กับนักเรียนที่มีความสนใจในแต่ละด้าน เช่น กีฬา ดนตรี ศิลปะ จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย อาคารสถานที่มีความสะอาด ตรวจสอบระบบไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปกติ ห้องน้ำสะอาดตามนโยบายสุขาดีมีความสุข จัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ เพื่อการบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนา ปรับปรุง ระบบการบริหารจัดการ โดยใช้กระบวนการบริหารงานด้วยกระบวนการทีมโมเดล เพื่อให้เกิดพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมให้คณะครูร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา PLC เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง มีการประสานงานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน เทศบาลตำบลศรีดอนชัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านดงหลวง และสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงของ การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา มีการให้บริการกับชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานความร่วมมือชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการผู้มาติดต่อราชการอย่างเป็นกัลยาณมิตร ผู้เข้ามารับบริการมีความพึงพอใจในการเข้ามารับบริการในโรงเรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง วิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการเข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา ร่วมกับคณะผู้บริหารในเขตพื้นที่ และในอำเภอเชียงของ เพื่อนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับมาพัฒนาสถานศึกษา นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนามาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวง ข้อมูลเชิงปริมาณ ผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ 100 ได้เรียนในห้องเรียนคุณภาพ ผู้เรียนร้อยละ 80 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ครู ครูร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนาในเรื่องของการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ทั้งการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วิจัยในชั้นเรียน การจัดบรรยากาศชั้นเรียน การใช้ ICT และการสร้างวินัยเชิงบวก ที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้อมูลเชิงคุณภาพ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน บรรยากาศในชั้นเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านครู มีแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนการสอน จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อมุ่งสู่ห้องเรียนคุณภาพ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวง มีกลยุทธ์บริหารจัดการ เพื่อพัฒนามาตรฐานห้องเรียนคุณภาพสำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง และพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามมาตรฐานสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการจัดการเรียนรู้ ตอนที่ 3 ผลงานดีเด่นและรางวัลที่ได้รับ ผลงานที่เกิดกับนักเรียน รางวัลเหรียญเงิน การเล่าเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 รางวัลเหรียญทองแดง การคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 การแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2568 ผลงานที่เกิดกับครู รางวัลครูผู้ฝึกสอน การเล่าเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ระดับเหรียญเงิน และการคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเหรียญทองแดง รางวัลครูผู้รับผิดชอบ และร่วมขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 ผลงานที่เกิดกับโรงเรียน ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับ 3 ดาว จากเขตตรวจราชการที่ 16 One School One Soft Power TD Banana Story การเรียนรู้แบบบูรณาการ เรื่องของกล้วยน้ำว้า ผลที่เกิดกับนักเรียนและโรงเรียน เข้าร่วมและแข่งขันทักษะวิชาการ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแปรรูปอาหาร ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 และได้ต่อยอดพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียน ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษา 2568 โดย TD Shop คือการขายสินค้า ผลิตภัณฑ์ออนไลน์ และมีการเผยแพร่ผลงานในระดับต่างๆ จากการรายงานดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวงในทุกด้าน สนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ บุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา รอบการประเมินครั้งที่ 2 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย